คือพอแบตเตอรี่เสียหายเนี่ย คือพอชนเนี่ยมันก็เลยเกิดความกังวลว่าเฮ้ยตกลงแบตเตอรี่เราต้องเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า
อันนี้คือใบเสนอรายการความเสียหายนะครับที่ทางศูนย์บริการส่งให้บริษัทประกันก็คือก็เขาก็ส่งใบนี้ให้บริษัทประกันนั่นแหละบริษัทประกันก็รับเรื่องมาครับทั้งหมดมาประมาณล้านกว่าบาท
ห้าแสนห้า นะครับ เรามาดูกันว่าราคาแบตเตอรี่เนี่ยมันของจริงไหมคุณ ก็เจ็ดแสน เจ็ดแสนกว่าแล้วอะดูดิ
เอาเป็นว่ามองด้วยภาพแล้วกันนะครับ แต่ แต่ว่าต้อง ต้องให้ช่างประเมินอีกที แต่ถ้าในสายตาผม ผมว่าไม่กระทบกับการใช้งานนะครับ กระทบด้านจิตใจมากกว่าครับตอนนี้
เออ
<chuckles> อารมณ์เหมือนผมเลย
<laughs>
<chuckles> กระทบจิตใจเต็ม
กระทบด้านจิตใจ
ๆ เลย ครับ <chuckles>
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drama EV นะครับ รายการที่เรามาพูดคุยปัญหาการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าที่ยังหาข้อลงตัวไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะแน่นอนครับ เรามาคุยเรื่องของประเด็นรถไฟฟ้าเจ้าตัวยอดนิยมนะครับ อย่าง BYD Atto ทรี หรือ Atto สาม นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมเชื่อว่าคนใช้เยอะที่สุดนะครับ มากกว่า Ora Good Cat เสียอีกนะครับ อย่างล่าสุดอย่างที่เรารู้กันว่าประสบเหตุนะฮะ ก็คือมีการกระแทกแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีการออกมาว่า เฮ้ย ตกลงราคาแบตเตอรี่ทำไมมันแพงจัง dealer บวกเองหรือเปล่า ทำไมทุนประกันหรือตัวประกันเนี่ยมันไม่ cover ต้องขายเป็นซากนะ ก็คือเหมือนคืนทุนไปนะครับ ไม่ซ่อมให้นะครับ สรุปมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ และแน่นอนนะครับ วันนี้นะผมชวนมาคุยนะกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ กับเจ้าของต้นเรื่องนะครับ ก็คือทาง Prisa Money นะครับ และก็แขกรับเชิญท่านหนึ่งนะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่หลายคนอาจจะเห็นคลิปแล้วนะสำหรับการเอาแบตเตอรี่นะครับ เจ้าตัว blade battery มาลื้อนะครับ เราจะได้คุยกันเรื่องของ structure แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ขอเชิญคุณเติ้ล Prisa Money และก็ช่างดำ อู ดับเบิลยู พี EV ด้วยครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองคน
สวัสดีครับ
ครับ อ่า เปิดเสียงช่างดำก่อน อ่า สวัสดีนะครับ ไม่นัดหมาย คุณนี่มันต้นเรื่องนะครับ คุณเติ้ลเนี่ยคุณทำให้ข่าวนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยข่าวเนี้ยโอ้โหเป็นข่าวที่ประเด็นออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็กระจายออกไปในสื่อใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่เรารู้กันว่าต้นทุนเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยราคาประมาณครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยอยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าและก็กังวลที่สุดนะครับ ต้องอย่างนี้ฮะผมขออนุญาตเริ่มไปที่คุณเติ้ลนะฮะเขาโทรมาหาผมนะ ตอนนั้นเคสมันเกิดเมื่อไหร่นะครับ อยากให้น้องเติ้ลเล่าที่มาที่ไปนะครับว่าเคสมันเกิดเมื่อไหร่และมันชนยังไงเสียหายมากน้อยขนาดไหนบ้างครับ
เริ่มจากแรกๆเลยเนาะนะครับผมก็คุยกับพี่เจ้าของเคสนะครับเขาก็เล่า
คือเจ้าของเคสติดต่อเข้ามาถูกไหม
ใช่คือคือพี่เขาจะติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ แอดนะครับของ Prisa Money ก็คือเราเราจะมีแบบช่องทางไว้ให้แบบคนที่ติดต่อแบบเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของประกันรถยนต์อะไรเงี้ยฮะซึ่งซึ่งตอนแรกอะพี่เขาบอกแค่ว่าสวัสดีครับแบบจะปรึกษาเรื่องคืนทุนประกันแค่นั้นเลยไม่ได้บอกรถรุ่นอะไร
อ่า อา คืนทุนประกัน แต่ตอนนั้นรู้ยังว่าเป็นรถอะไร?
ใช่ ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ก็บอกแค่ว่าคืนทุนประกันน้องในทีมก็เลยส่งมาให้ผมผมก็จะค่อนข้างจะลึกในเรื่องของคืนทุนประกันก็จะตอบเขาได้ผมก็เลยโทรไปหาเขาทีนี้โทรไปหาพี่พี่เจ้าของเพจอะครับก็เขาก็เล่าเริ่มเล่าเลยว่าเขาเกิดเหตุเมื่อประมาณวันที่เจ็ดกุมภากุมภาแต่ว่าวันที่เขาติดต่อผมมาเนี่ยน่าจะสักประมาณสักสี่
ครับ อา
สี่มีนามั้งประมาณสัก สามสี่ วันก่อนหน้านี้นะตัว BYD Atto เนี่ยก็คือว่าขับอยู่แล้วก็เสยกับฟุตบาทเอ้ยไม่ใช่ฟุตบาทเกาะกลางถนนขึ้นไปเสยกับเกาะ
อา เสยกับเกาะกลางถนน เดี๋ยวขอลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ รถที่เขาใช้เนี่ย เพราะว่า BYD Atto สาม มันมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือมีรุ่นที่เป็น Standard กับรุ่นที่เป็น Extend Range ไอ้ตัวนี้เป็นรุ่นไหนครับ?
เป็น Standard Range ครับ
เป็น Standard Range นะครับ ก็อยู่ประมาณล้านนิดๆครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นตัว Standard Range เนี่ย สเปคมันก็คือแบตเตอรี่จะเป็นขนาด สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์อาวใหญ่นะครับ ขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวใช่ไหมครับช่างดำ ต้องถามช่างดำนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ผู้มีความรู้ด้านแบตเตอรี่นะครับ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดการชนและยังไงต่อครับ
ก็พอเขาชนเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็
ครับ
เรียกประกันมาเคลมก็ไม่มีอะไรพอก็เข้ามาจดชิ้นส่วนที่เสียหายเบื้องต้นนะครับเท่าที่ทราบเบื้องต้นก็คือล้อทางฝั่งขวาเนี่ยถ้าเห็นจากรูปอะครับก็คือยางระเบิดทั้งสองล้อประมาณนั้น
อา อา นี่คือสภาพใกล้ๆนะครับ ก็คือยางระเบิดนะฮะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ย รถเนี่ยไม่สามารถขับได้
เท่าเท่าที่เขาสังเกตคร่าวๆอ่ะตอนนั้นน่ะที่มันใหญ่ๆก็คือยางนะครับแล้วเขาก็จะมีจดประกันเขาก็จะมาจดค่าเสียหายแบบจดไปพวกที่เสียหายเบื้องต้นไปเรื่องต้นเขาก็ให้ใบเคลมเรามา
อา อืม ครับ
ก็ตามขั้นตอนของประกันครับแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน
อ้าว แล้วก็ไม่เห็นมัน แล้วทำไมต้องคืนทุนประกันด้วยล่ะ ก็มันดูรถแบบ
อ่า
เออ มันก็ดูแค่ชน แล้วยังไงไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับคืนทุนประกัน หรือว่ามันเสียหายถึงแบตเหรอ?
อ่าก็อย่างนี้ก่อนก็คืออ่าพี่เจ้าของรถเขาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ก็คือที่รูปที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าครับเขาไม่สามารถจะมาตรวจสอบความเสียหายแล้วสรุปเองได้อันนี้บอกก่อนนะบางบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยไอราคาที่ออกมาหรือว่าไอสรุปความเสียหายที่ออกมาเป็นเป็นเป็นประกันบอกไม่ใช่นะแก้ข่าวให้ประกันหน่อยก็คือไม่บริษัทประกันไม่ได้เป็นคนบอกคือบริษัทประกันเนี่ยเขาต้องไปคุยกับทางศูนย์หรือว่าทางเรียกว่าเจ้าของยี่ห้อรถนั้นๆนะฮะอ่า dealer หรือศูนย์อะไรงั้นนะครับเพื่อที่จะต้องให้เขาตรวจเช็คแบบละเอียดความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนบ้างเพราะว่าบริษัทประกันเขาก็ดูได้แค่ตัวถังอ่ะอย่างเช่นตอนที่เขาเขียนใบเคลมก็อาจจะเป็นล้อแตกสองล้อกันชนหน้าอะไรแบบเนี้ยเท่านี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องตรวจสอบละเอียดมากกว่านั้นมันต้องตรวจสอบระบบภายในซึ่งระบบภายใน
อืม อืม ดีลเลอร์ อา ครับ อืม อืม อาระบบไฟฟ้า อา
อ่าระบบภายในเนี่ยก็คือไม่มีใครรู้อยู่แล้วยกเว้นศูนย์บริการหรือว่า
อา เพราะเขาต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะถูกไหม? อืม
ใช่ครับใช่บริษัทประกันเนี่ยเขาก็เลยส่งให้กับทางเอ่อคิดว่าทางเป็นศูนย์ของ
โอเค
BYD เนี่ยตรวจสอบก็ตรวจสอบเสร็จปุ๊บคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยบริษัทประกันก็ได้ใบเสนอค่าเสียหายมานะครับรับมาจากทางศูนย์ก็คือใบที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ
ครับๆ เห เห็นว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ได้รับการเสียหายด้วย
จ้าใช่ครับใช่ก็อย่างที่ทุก
เพราะว่าเห็นที่ ที่ส่งมาเนี่ยคือแบตเตอรี่ถูกครูด อย่างงี้ถือว่าเยอะไหมช่างดำ เนี่ยเป็นรอยครูด อันนี้คือใต้ตรงมุมตรงล้อ บริเวณหลังล้อขวา น่าจะมุมมุมหลังล้อขวาตรงบริเวณแบตเตอรี่ คือพอแบตเตอรี่เสียหายเนี่ย คือพอชนเนี่ยมันก็เลยเกิดความกังวลว่าเฮ้ยตกลงแบตเตอรี่เราต้องเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า อันนี้คือใบที่บอกว่าทาง dealer นะครับ ซึ่งอันนี้ dealer ก็คือกวงไถ่นะครับ เป็นทางกวงไถ่รังสิต เราบอกกันไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมว่ามันก็ไม่ได้เราไม่ได้อะไรเนาะ เพราะว่าอันนี้คือมันก็คือหน้าที่เกิดอุบัติเหตุประกันก็ต้องไปคุยกับศูนย์ dealer รถถูกไหมเพื่อจะทำการตีนะครับ ศูนย์ก็ต้องทำหน้าที่ของเขาอ่ะก็จะต้องทำการตรวจเช็คราคา แต่ทำไมเขามีรายการขึ้นมานี้ที่ขีดเส้นแดงคืออะไรครับน้องเติ้ล
อันนี้คือใบเสนอรายการความเสียหายนะครับที่ทางศูนย์บริการส่งให้บริษัทประกันก็คือก็เขาก็ส่งใบนี้ให้บริษัทประกันนั่นแหละบริษัทประกันก็รับเรื่องมาครับทั้งหมดเนี่ยมันประมาณล้านกว่าบาทล้านหนึ่งแสนกว่าบาทคนที่ติดต่อกับพี่เจ้าของรถในการแจ้งเนี่ยก็คือบริษัทประกันเนาะเพราะว่าบริษัทประกันเป็นคนที่เจรจาแทนเราคุยแทนเราเขาก็สรุปมาให้ว่าโอเคค่าซ่อมของเคสเนี้ยมันประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทซึ่งมันเกินทุนประกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ามันจริงๆมันทะลุทุนประกันไปเลยแต่ว่าถ้าตามกฎเนี่ยถ้าเกินทุนค่าซ่อมเกินทุนประกัน
โอเค
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันจะเข้าข่ายการคืนทุนประกัน
นะครับ อันนี้คือค่าซ่อมที่เขาตีออกมานะรายการนะ ผมก็เนี่ยเสนอสะดวกให้มามาเนี่ยจะมีหลักๆเลยนะก็คือที่โดดออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงประเด็นเรื่องของราคาแบตนะฮะเราคุยกันเรื่องของราคาค่าซ่อมก่อนนะครับในมุมของประกันเองเนี่ยพี่อยากรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะคืนทุนเนี่ยเพื่อให้ทางคนดูหรือคนที่ใช้รถเนี่ยเขาเข้าใจนะครับว่าเคสไหนที่ซ่อมแล้วเกินวงเงินประกันเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจเนาะอย่างเช่นอ่ะอย่างอย่างตัวเนี้ยอ่ะรถ BYD Atto สาม Standard เนี่ยราคาเท่าไหร่และทุนประกันมันอยู่เท่าไหร่ครับอ่ะอยากรู้หน่อย
เอ่อราคาราคาผมไม่แม่นเนาะก็ประมาณสักล้านเกือบล้านล้านกับหนึ่งแสนมาประมาณนั้นใช่ไหมพี่เบล
อ่าแล้วทุนประกันตัวนี้คืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ทุนประกันที่พี่เจ้าของรถเขาส่งกรมธรรม์มาให้ดูนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทนั่นหมายความว่าเกิดอุบัติเหตุชนเสียหายเนี่ยวงเงินในการซ่อมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
วงเงินในการซ่อมรถเราเนี่ยคือถ้าเกิดซ่อมเนี่ยมันจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันสมมติหนึ่งล้านบาทก็คือเท่ากับว่า เจ็ดแสน บาทซ่อมได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงการซ่อมเนี่ยมันคือ
อืม
เจ็ดแสน บาทแต่ถ้าพูดถึงวงเงินรับผิดชอบรถเราเนี่ยก็คือหนึ่งล้านบาท
ถ้ากรณีรถหายล่ะได้เท่าไหร่
หนึ่งล้านบาท
ก็คือได้หนึ่งล้านอันนี้คือกฎของประกันถูกไหม
กฎที่คปภ.ระบุไว้เลยครับ
ซึ่งถ้าหมายความว่าถ้าเกิน เจ็ดแสน อ่ะอย่างนี้หนึ่งล้านเกิน เจ็ดแสน เนี่ย
ก็คือคืนทุนประกัน
แล้วทำไงคืนทุนประกันนี่คืนเท่าไหร่ครับ
คืนหนึ่งล้านบาท
ก็เหมือนรถหายคืนให้หนึ่งล้านเลย
คืนคืนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ระบุไว้ในทุนประกัน
อ๋อก็คือคืนทุนไปเลยจบพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
คือไม่ต้องไปส่งไปซ่อมมันแล้วเอาตังค์ไปเลยพี่หนึ่งล้านจบแยกย้าย
ใช่มันมันเป็นกฎที่ระบุไว้ตั้งนานมาแล้วล่ะ
เราพูดถึงประกันก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปประเด็นเรื่องของค่าแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับอ่าซึ่งผมมองว่าจริงๆเนี่ยมันก็เลยเกิดความขัดแย้งนะ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยอ่ะอย่างตอนเนี้ยไอ้รถราคาเนี่ยมันหนึ่งล้านกับอีกประมาณหมื่นอ่ะพูดง่ายๆแต่อันนี้คือมันได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลมา เพราะว่าอย่างมันมีเคสอย่าง Ora Good Cat เนี่ย Ora Good Cat เนี่ยมันจะมียุคที่คนซื้อโดยที่ยังไม่ได้เงินสนับสนุนจากรัฐ เวลาประกันหรือซ่อมเนี่ยเขาบอกว่าวงเงินในการซ่อมเนี่ยสมมติแบตเตอรี่มีปัญหาเนี่ยมันยัง cover วงเงิน ก็เลยเกิดคำถามว่าอ้าวจริงๆรถมันราคาล้านสองดังนั้นทุนประกันมันควรจะต้องเป็นล้านสองหรือเปล่า เพราะว่าก่อนรับเงินสนับสนุนเนี่ยมันควรจะเป็นล้านสองอ่ะถ้าล้านสองเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของล้านสองมันจะต้องขึ้นไปประมาณสักก็แปดแสนกว่าถูกป่ะ
ครับ
ถูกไหม
อืม อืมใช่
ถ้ามันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ถามอยากรู้ว่าในมุมของประกัน
คือในมุมของการกำหนดทุนประกันนะครับ โดยปกติอ่ะเขากำหนดจากมูลค่ารถจริง ราคาขายรถจริง
อืม
คือ คือต้องบอกว่าเวลาเขากำหนดทุนประกันนะ ถ้ามันยังไม่มีราคาอะไรเลยให้อิงอ่ะ เขาจะดูจากใบซื้อขาย
อืม
ว่าซื้อมาเท่าไหร่ แล้วทุนประกันเนี่ยจะต้องสูงสุดเนี่ย
อืม
สูงที่สุดที่เคยเห็นเลยเนี่ยคือประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคารถ ที่มันจะต้องเป็น แปดสิบ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคารถเนี่ย เขาตั้งไว้กันการทุจริต ถ้าเกิดว่าคุณซื้อรถมา ซื้อมา หนึ่งล้านสองแสนบาท ได้ทุนประกัน
ครับ
หนึ่งล้านสองแสนบาทเหมือนกัน
อืมอ่า
ขับไปปีนึงเบื่อรถก็ขับไปก็จะได้
ทำหายแม่งเลยชนแม่งเลยอ่า
ใช่ คือ คือต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่ที่เป็นอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีคนที่อาจจะใช่
ที่มีคนพูดบอกว่านะครับตอนแรกนะฮะเงินก่อนอุดหนุนอย่างของของช่างดำซื้อตัว Extend Range มาใช่ไหมอ่าสี่แปดศูนย์นะตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นะครับราคาของช่างดำเนี่ยล้านสองป่ะ
กลมๆเลยคือล้านสองครับ
อ่าประมาณล้านสองเพราะว่าราคาเต็มมันหนึ่งจุดสี่ห้า
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้เรามันมีสองรุ่นนะครับก็คือตัวที่เป็น Standard Range มันประมาณล้านนิดๆถ้าเป็น Extend Range เนี่ยกลมๆก็คือประมาณล้านสองซึ่งลดมาจากประมาณล้านสี่แสนห้าหมื่นมันก็กลายเป็นว่าอ้าวประกันควรจะต้องให้จากราคาเต็มไหมเพราะว่ามันเหมือนโปรโมชั่นน่ะเอาก็ซื้อรถก็รัฐบาลสนับสนุนให้แต่ราคาสินค้ามันอยู่เท่านี้อ่ะในอนาคตสมมติถึงปีหกแปดไม่มีเงินสนับสนุนแล้วแล้วซื้อราคาเต็มอ่ะอันนี้ทุนประกันก็ต้องเป็นราคาเต็มแต่คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ก็คือจะต้องเป็นราคาที่ได้รับเงินสนับสนุนถูกไหม
ใช่เขา คือไอ้มูลค่าตรงเนี้ยครับ มันมีการกำหนดทุกปี มูลค่าของรถแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ย มันมีการปรับทุกปี มันชื่อ มันรู้สึกว่ามันชื่อว่า Red Book มันจะมีหน่วยงานกลางอะที่ทำเรื่องของมูลค่ารถเนี่ยทุกปี รถปีนี้มูลค่าเท่าไหร่
ครับ
รถปีนี้มูลค่าเท่าไหร่ กำหนดทุนประกัน
อืม
มันจะมีอ้างอิงอยู่ ซึ่งถ้ามูลค่าในตลาดมันเปลี่ยนไปอ่ะ
อ่า
เขาก็จะเปลี่ยนตามด้วย
เมื่อกี้เราเห็นเรื่องของราคาแบตเตอรี่ไปแล้วซึ่งอันนี้ก็คือเป็นทางศูนย์ของทาง dealer กวงไทยรังสิตนะครับอันเนี้ยมีคนก็เห็นราคามานะครับว่า แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทอันเนี้ยถามหน่อยนะครับอันนี้ผมกลับมาถามช่างดำก่อนเห็นช่างดำเนี่ยบอกว่าไปซื้อแบตเพราะว่าผมเนี่ยเห็นช่างดำเนี่ยไปแอบซื้อแบตเตอรี่นะครับ blade battery มาเนี่ยใครๆวันนั้นมีคนเห็นโพสต์นะแล้วก็โพสต์ในกลุ่ม BYD ด้วยนะครับบอกช่างดำไปซื้อ blade battery มาเพื่อเอามารื้อแกะดูถูกไหมไอ้ตอนนั้นซื้อมาเนี่ยผมอยากรู้ว่าไอ้ราคาเนี่ยคือปกติเนี่ยอย่างอย่างอย่างโครงสร้างราคาแบตเตอรี่เนี่ยเมื่อกี้เติ้ลบอกว่าราคาที่ขึ้นมาเนี่ยประกันไม่สามารถโมเมเองได้กลายเป็นว่าตอนนี้ประเด็นมันก็เลยไปตกอยู่ที่ dealer dealer บวกราคาเองหรือเปล่า เฮ้ยจริงๆคือคือถ้าเป็นด้วยระบบของการบริการหลังการขายยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามเนี่ยผมว่าเวลามันคีย์เลขลงไปมันมีราคากลางมันมีระบบราคาอยู่ในระบบอยู่แล้วฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้คิดว่าอยู่ๆ dealer จะมาบวกเองเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคือทาง BYD เขาก็ประกาศราคาออกมาเนี่ยถ้าเป็นเลเว่เขาก็ประกาศออกมาว่าเนี่ยถ้าจำหน่ายราคาแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นตัว Standard นะตัว สี่สิบเก้าจุดเก้าสอง กิโลวัตต์อาวจะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับกับราคาถ้าเป็นแบตเตอรี่ตัวใหญ่ Extended Range เนี่ยเหลืออยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นหกพันสามสิบ บาทมันเลยกลับไปที่คำถามว่าเฮ้ยไอราคาตัวเนี้ยคุณเอามาจากไหนนะครับซึ่ง dealer เขาก็บอกว่าเออก็เอามาจากในระบบไงอันนี้ราคาเลเว่เองลดเองหรือเปล่าหรือมันเป็นราคาผิดหรือ dealer บวกเองผมก็เลยอยากจะรู้ในมุมของที่ช่างดำเนี่ยซื้อแบตเตอรี่มาลองเนี่ยผมอยากรู้ว่าตอนซื้อเนี่ยราคาที่จีนอยู่ที่เท่าไหร่ช่างดำซื้อแบตเตอรี่มาเป็นแบตเตอรี่ตัวไหนอ่ะถามก่อน
ตัวแบตเตอรี่ที่ผมได้มาคือตัวที่ประมาณ ห้าสิบ กว่ากิโลวัตต์ครับ ซึ่งราคาที่ได้มาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสอง rate ครับพี่ เป็นราคาที่เป็นของมือสองนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสักสามแสนนิดๆหรือตีว่าสามแสนกลมๆก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยจะอยู่ใน
อ่า
rate ประมาณห้าแสน
ห้าแสนกลางๆอันนี้คือราคาที่จีนที่ขายอยู่อ่าถ้าอย่างเงี้ยหมายความว่าอ่าสมมติห้าแสนกว่าๆห้าแสนกลางๆคิดว่าเอาเข้ามาเนี่ยมันจะมีค่า
ใช่ครับ
operate ค่าขนส่งค่าภาษีมันมีอยู่แล้วถูกไหมเห็นว่าภาษีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ
ต้องมีครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถ้าจะแบ่งก็จะเป็นศุลกากรใช่ไหมครับ
อ่ามีศุลกากรภาษีนำเข้า
ครับสรรพสามิตผมและอาจจะมีอีกตัวหนึ่งอะครับที่ที่ผูกอยู่กับของสรรพสามิตอะผมจำ
แวตอีก มหาดไทย
ครับครับใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือรวมกันอยู่ก็เฉลี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็น part เนี่ยจะแพงใช่ครับก็อาจจะประมาณนั้นเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าถูกประกอบเป็นรถมันก็จะเสียอีก
อ่า
rate หนึ่งครับ
ก็ตอนนี้คนก็ยังบอกว่าซื้อรถนำเข้า ซี บี ยู เราภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านำเข้าแบตเตอรี่ภาษีนะครับภาษีเบ็ดเสร็จแม่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอา ห้าแสนห้าหมื่น นะอันนี้ผมกดให้ดูเลยนะ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับเรามาดูกันว่าราคาแบตเตอรี่เนี่ยมันของจริงไหมคุณก็ เจ็ดแสน เจ็ดแสน กว่าแล้วอะดูดินั่นหมายความว่าไอ้ราคา แปดแสนหกหมื่น เนี่ยที่เปิดมาตะเกียอะก็ก็ถือว่าก็เป็นไปได้ถูกไหมช่างดำบอกเพราะว่าอ่ะรวมค่าจัดการรวมค่าดำเนินการค่าขนส่งประกงประกันระหว่างขนส่งอีกก็ make sense อะถูกป่ะ
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงก็ถือว่าราคาที่เรเว่ทำออกมาอาจจะลดราคาก็เรียกว่าให้คนเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะจริงๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้โจมตีใครนะแต่ผมมองว่าจริงๆเนี่ยอย่างปีนี้นโยบายของรัฐบาลนะครับเขาจะต้องมีการสนับสนุนเก้าชิ้นส่วนหลักที่จะใช้ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพราะอย่าลืมว่าเอาเริ่มมาตรการ EV หรือส่งเสริม EV ขึ้นมาเนี่ยเพื่อกระตุ้นความต้องการก่อนโดยการนำเข้าทั้งคันและในปี สองห้าหกเจ็ด เราจะต้องผลิตรถคืนตามโควต้าที่เรานำเข้านั่นหมายความว่า ชิ้นส่วนทั้ง เก้า ชิ้นส่วนที่เป็นมอเตอร์แบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยเราวันนี้เรายังผลิตเองไม่ได้ทั้งหมด ดังนั้นอาจจะต้องนำเข้าเข้ามาเป็นชิ้นส่วน จากนำเข้าทั้งคันนำเข้าเป็นชิ้นส่วนเพื่อเอามาผลิตและประกอบในประเทศไทยเกิดการจ้างงาน ดังนั้นไอ้เรื่องของภาษีเนี่ยมันจะต้องมีการปรับลงในที่สุดนะฮะถ้าใครจำได้นะเวลาทำ conversion นะช่างดำที่เราคุยกันนะนำเข้าทั้งคันแม่งถูก แต่พอซื้อแบตเตอรี่แยกเสือกแพงเสือกเสียภาษีแพงกว่านำเข้าทั้งคันโคตรตลกเลยนะตอนที่เราแปลงรถกันนะที่เราไปคุยกันในตอนที่ทำรถเต่าทำรถอะไรที่เราคุยกันเนี่ยโอ้โหภาษีแบตเตอรี่นี่ไม่ถูกนะครับซึ่งอันเนี้ยรัฐบาลกำลังพิจารณาในการปรับลดนะทางสรรพสามิตนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าราคา ห้าแสน เนี่ยอาจจะถูกลงมาหรือจะได้ตัวเลขตามที่เลเวกำหนดอาจจะเป็นได้นะอันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับแต่ราคาที่โผล่มาเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ราคาที่ dealer บวชเองแน่นอนมันจะต้องมีข้อมูลนะมีในฐานข้อมูลมาเพราะไม่งั้นในระบบมันจะมีระบบ dealer ไว้ทำไมผมอยากจะรู้ว่าอ่ะอย่างเคสเนี้ยสรุปแล้วเคสนี้ของ Atto สาม เนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนแบตไหมฮะหรือเขาทำยังไงครับเห็นว่าปิดเคสแล้วนี่
ครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นเหมือนกันเนาะก็คือพี่เจ้าของรถเขาออกมาโพสต์ในกลุ่ม EV เมื่อเช้าประมาณเมื่อเช้าประมาณสัก
ครับ เห็นจะบอกว่าปิดเคสแล้วผมก็เลยอยากรู้ว่าสรุปเขายังไงและเขาทางเลเว่และศูนย์ dealer กวงไถ่เนี่ยเขาซับยังไงแต่เท่าที่ผมคุยกันล่าสุดเนี่ยคือก่อนที่จะออกมาปิดเคสเนี่ยผมได้คุยกับทาง dealer ทางศูนย์กวงไถ่เนี่ยเขาก็บอกว่าทางเลเว่เนี่ยส่งทีมงานไปตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วนะครับส่งทีมงานไปตรวจสอบเรื่องของแบตเตอรี่แล้วซึ่งแบตเตอรี่ไม่ได้เสียหายดังนั้นจึงไม่ได้มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อันนี้อันนี้ผมอันนี้ผมได้รับข้อมูลมาอย่างนี้ก็เลยอยากถามว่าของน้องเติ้ลได้ข้อมูลชุดเดียวกันไหม
ก็ชุดเดียวกันครับก็ผมว่าจากไอ้ยาวๆเนี่ยผมที่เจ้าของรถเขาโพสที่เจ้าของรถเขาโพสนะครับผมสรุปออกมาเป็นสองประเด็นหลักๆประเด็นแรกก็คือเรื่องของว่าเรื่องของราคาแบตเตอรี่นะครับที่เขาบอกจากจากอันนี้นะเขาก็บอกว่าราคาแบตเตอรี่ราคาแรกเนี่ยที่ที่เราเห็นกันที่พี่พี่พี่เวลเปิดเมื่อกี้
อืม แปดแสน กว่า อา
เนี่ยเป็นราคาที่ระบบผิดพลาดอันนี้คือประเด็นแรกที่เขาต้องอ่าที่พี่เจ้าของรถเขาโพสต์ออกมาแล้วก็ต้องการชี้แจงก็คืออ่า BYD บอกว่าราคามันผิดพลาดครับราคาที่จริงๆเนี่ยก็คือราคาที่
อา
BYD โพสต์ก็คือ ห้าแสน กว่าๆถึง หกแสน กว่าๆตัวนั้นนะครับ
ก็คือจะเป็นราคานี้
อันนี้ประเด็นแรก อันนี้เป็นประเด็นแรกอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของว่าที่ผมกับพี่เจ้าของรถเนี่ยได้ได้คุยกันว่าเออจากร่องรอยที่มันเกิดขึ้นที่แบตเนี่ยดูว่ามันเป็นเหมือนถลอกก็คล้ายๆผมอาจจะอ้างอิงกับ
ครับ
Ora Good Cat ตอนนั้นเนาะที่ที่เราคุยกันนะครับก็มันมันถลอกคล้ายๆกันนะครับผมก็เลยบอกว่าครับผมก็เลยเออเออก็ตอนแรกเราก็คิดกันว่าเอ้ยมันไม่น่าจะต้องเปลี่ยนแบตหรือเปล่าก็ทาง
อา เปิด อืม
BYD ก็ส่งทีมเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วหลังจากนั้นสรุปมันเสียหายแค่เปลือกนอกนะครับเขาใช้คำว่าแค่แค่เปลือกชั้นนอกของแบตเปลือกนอกสุดเพียงเล็กน้อยนะครับซึ่งเราก็อาจจะตีความว่ามันเป็นที่ครอบแบตฝาตัวครอบแบตอะไรก็ตามเมื่อมันไม่ต้องเปลี่ยนแบตแล้วนะครับก็คือมันเสียหายแค่ตัวครอบแบตเท่ากับมันไม่ต้องเปลี่ยนแบตพอไม่ต้องเปลี่ยนแบตเขาก็บอกว่าไม่ต้องคืนทุนประกันแล้ว
ครับ ก็คือวงเงิน ที่ประกันครอบคลุมเนี่ย เจ็ดแสน เนี่ยคืออยู่ในวง เจ็ดแสน ถูกไหม
ใช่ คือไม่รู้ว่าค่าซ่อมมันลดลงไปเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งเนาะ แต่ว่าที่เราที่เรารู้ก็คือมันต้องต่ำกว่า
อ่า
เจ็ดแสน บาท
อย่างแรกเลยพี่อยากรู้ว่าอ่ะสมมุตินะเคสนี้นะราคาแบตเป็นราคาใหม่ของยังทางเรเว่จาก แปดแสน กว่าเหลือ ห้าแสน กว่าๆทุนประกันยัง cover อยู่ไหม
หมายถึงว่าถ้าต้องเปลี่ยนแบตแต่ว่าเป็นราคาใหม่ของเลเว่ถูกไหมครับ อันนี้ผมคำนวณจากราคาตอนแรกเนาะ อันนี้คือทุนประกันรถยนต์ถ้าอยู่ที่ หนึ่งล้านเนี่ยครับ ค่าซ่อมเกิน
อ่ะ
เจ็ดแสน จะเท่ากับคืนทุนประกัน ค่าซ่อมเดิมเนี่ยมันอยู่ที่
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาท แต่ถ้าเกิดว่าผมตัดแบตอ่าเป็นราคาใหม่ก็คือไอ้ตัวที่ถูกที่สุดก็คือ ห้าแสนสอง เนี่ย ห้าแสนสอง กว่าๆเนี่ย
อ่ะอ่ะก็เป็น standard range
มันจะเหลือค่าซ่อมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ แปดแสน บาท ซึ่งสรุปว่าค่าซ่อมก็จะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันรถยนต์ครับ
อันนี้คือในเรื่องของทุนประกันนะครับว่าแบตเตอรี่ถ้ามันจะเป็นต้องต้องเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องทุนคืนทุนประกันต่อให้เป็นราคาใหม่ก็ตามถูกไหม
ครับ
โอ้โหอันนี้ช่างดำก็บอกว่ากูจะได้ระวังนะฮะทีนี้ผมกลับไปถามช่างดำบ้างในฐานะที่คุณเนี่ยนะฮะอยู่ไม่สุขนะฮะไปเอาแบตเตอรี่มาแงะแกะเกาเนี่ยคนอยากรู้ว่า sensitive เนี่ยไอ้แบตเตอรี่เนี่ยนะครับเรามารู้จักโครงสร้างก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ช่างดำอธิบายนะครับว่าโครงสร้างของแบตเตอรี่เนี่ยที่ช่างดำเนี่ยรื้อมายังไงนะผมขออนุญาตเริ่มจากภาพนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะให้ช่างดำอธิบายหน่อยนะครับอันนี้คือโครงสร้างของแบตแบตเตอรี่ที่ใช้ใน BYD Atto สาม ถูกไหมมันแบ่งเป็นอะไรบ้างครับไอ้ที่ชั้นๆเนี่ย
ก็จากชั้นบนสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวคล้ายๆเป็นพลาสติก เอ บี เอส อะครับ ชนิดที่ก็เรียกว่าเหนียวพิเศษเลยครับ
ครับ
ครับผมชั้นที่สองรองลงมาก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นฉนวนนะครับ
และชั้นที่สองลงมาครับ
จะต้องปิดกับตัวระบายความร้อนอีกทีครับ แผงระบายความร้อนอลูมิเนียมในชั้นที่สามครับ
อ่าอันนี้ก็คือชั้นที่สามถูกไหมที่เป็นแผงความร้อน
ใช่ครับผม
อา
ครับ แล้วแผง่ระบายความร้อนก็จะติดอยู่กับตัวแบตเตอรี่เลยครับ
ก็คือตัว blade battery ตรงด้านล่างที่เป็นสีส้มๆนะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเคสครับ
อ่า
เคสเนี่ย เคสของแบตเตอรี่อะครับ ก็จะมีเคสอลูมิเนียมที่แข็งๆอะนะครับ ที่เป็นหนาเลยนะครับ รอบตัวครับ
ก็คืออยู่ใต้ตัวแบตเลยที่ติดอยู่ใช่ไหมเนี่ยถาดที่แบตมันวางอยู่ข้างบนอ่า
รอบตัวเลยซึ่ง ใช่ ก็ ก็จะเป็นเคสแข็งเลย ใช่ครับ รอบๆนะครับ ยกเว้นตรงบริเวณตรงกลางท้องของตัวแบตเตอรี่อะครับ ที่สังเกตด้านล่างสุดไหมครับ
อ่า
ที่เป็นชิ้นสีดำอะนะครับ ชิ้นสีดำตรงเนี้ยครับ เราสังเกตว่าจะมีหลุมสี่เหลี่ยมตรงกลางใช่ไหมครับ ตรงนั้นแหละครับ คือท้องแบตเตอรี่ครับ ที่เขาตีฟูกอลูมิเนียม ความหนาก็อยู่ในช่วงประมาณ สาม มิลถึง ห้า มิลนะครับ เพื่อเพื่อจะยกระดับฟูกตัวนั้นนะครับ
สามมิลถึงห้ามิล
รับตัวเซลล์ครับใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ปิดตัวฟูกตรงนั้นที่เขาทำร่องไว้ด้วยแผ่นสีดำอีกทีหนึ่งเพื่อให้สวยงามครับ ครับ
เพื่อให้เห็นภาพนะครับนี่ผมเอาของจริงมาให้ดูที่ช่างดำถ่ายมานะครับและหลายคนก็เอาไปแชร์ในกลุ่ม BYD นะครับไอ้นี่คือแบตเตอรี่ที่เอาฝาครอบไอ้สีดำออกมาแล้วถูกไหมก็คือจะเห็นไอ้เป็นไอ้รังผึ้งอย่างนี้แล้วก็เอาไอ้ฉนวนออกไปถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ลอกฉนวนออกแล้วครับ
ฉนวนนี่คือสีน้ำเงินน้ำเงินนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นเป็นเหมือนกับเทปกาวบางๆเป็นฉนวนกันไฟอย่างเดียวครับ
อันนี้คืออะไรครับ
เอ่อตัวที่ลอกออกไปที่เห็นเป็นอลูมิเนียมนั่นนะครับอันนั้นคือแผงระบายความร้อนครับที่ติดอยู่บนแบตเตอรี่ครับ
อันนี้คือแผงระบายความร้อนที่ติดอยู่บน
ซึ่งเราไม่ไม่สามารถจะลอกเป็นชิ้นใหญ่ได้ครับเราก็ต้องซอยเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะดึงออกครับ
ก็คือดึงมาเป็นชิ้น เป็นชิ้น เป็นแผงลอกมาอย่างงี้พอลอกมาก็คือจะเจอไอ้ตัว
ใช่ครับผม
blade battery ไอ้ที่เป็นสีน้ำเงิน ๆ เนี่ยนะ
ใช่ครับก็จะตัวเจอเจอตัวเซลล์เลยครับซึ่งตัวเซลล์กับตัวแผงระบายความร้อนเนี่ยเขาติดด้วยกาวแน่นมากครับคือถ้าในมุมมองผมนะครับลอกเนี่ยยังไงตัวแผงระบายความร้อนก็คงจะเสีย
โอ้ ไอ้แผ่นระบายความร้อนนี่คือไอ้ตัวแผ่นด้านบนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือมันติดกาวยึดแน่นกับไอ้ตัวเซลล์ เพราะว่าอาจจะพูดง่ายๆเนี่ยคือถ้าเทียบกับ Ora Good Cat เนี่ยระบบระบายความร้อนเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะแบตเตอรี่ของ Ora Good Cat จะเป็นก้อนเป็นโมดูลโมดูลนะครับ แต่ blade battery คือข้างในเนี่ยระบบระบายความร้อนอยู่ข้างบน ก็คือชิดใต้ท้องรถมากกว่า และไอ้ที่ดำๆด้านล่างคืออะไรครับใต้แบตเตอรี่เนี่ย
ตัวสีดำอะครับจะเป็นฟูกอลูมิเนียมที่เขายกฟูกขึ้นมานะครับแล้วก็เอ่อใช้กาวเป็นตัวยึดตัวเซลล์แบตเตอรี่ติดกับถาดฟูกที่เขายกลอนขึ้นมาครับปิดลอนด้านล่างด้วยแผ่นสีดำชั้นสุดท้ายที่อยู่ด้านล่างที่เราเห็นในภาพครับ
อืม นั่นหมายความว่าถ้าผมถามเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยความปลอดภัยของ blade battery เนี่ยช่างดำคิดว่าบริเวณไหนเนี่ยดูแล้วมันมีความแข็งแรงนะครับผมอยากรู้ก่อนความแข็งแรงของตัวแบตเตอรี่แพ็คเป็นยังไงบ้างเวลาโดนกระแทกตรงไหนต้องควรระวังไหมหลังจากที่รื้อมานะครับตรงไหน sensitive
ก็ถ้าถ้าจะให้มองตามโครงสร้างที่เห็นที่ที่สัมผัสมาคือรอบๆอะครับพี่แข็งแรงมากครับซึ่งแข็งแรงมาก
ก็คือรอบๆขอบๆเนี่ยไอ้ตัวถาดอลูมิเนียมเนี่ยแข็งแรงเพราะเป็นอลูมิเนียมหลาถูกไหม
ใช่ครับผมถือว่าแข็งแรงมากเลยครับอันนี้ผมว่าเทียบได้กับตัวคานหน้าของตัวรถยนต์ทั่วไปเลยด้วยซ้ำครับคือแข็งแรงจริงครับแต่ว่าส่วนที่อ่อนแอที่สุดอะครับน่าจะเป็นส่วนท้องตรงกลางมากกว่าครับ
อืม อ้าวมันไม่ก็เป็นเป็นแผ่นทั้งแผ่นเลยไม่ใช่เหรอ
วัสดุไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับที่มันแข็งแรงทั้งหมดอะครับมันจะมีช่วงท้องตรงกลางอะครับที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับถ้าพี่ย้อนกลับไปดูภาพที่ผมลอกขึ้นมานะครับอ่าพี่จะเห็นว่าตรงนั้นที่ยกลอนขึ้นมาตรงนั้นนะครับเป็นส่วนอ่อนที่สุดอะครับ
อืม อ่ะ ตรงกลางเลยใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้แหละครับที่ที่ยกลอนขึ้นมาเพื่อจะรับแบตเตอรี่นะครับแต่ก็ยังมีแอบมีข้อดีอยู่ครับ
อืม อ๋อเนี่ยจะเห็นว่าถ้าตรงด้านด้านข้างมันจะเป็นขอบๆมีสันขึ้นมาถูกไหม
ใช่ครับในในท้องนะครับอลูมิเนียมจะหนาอยู่ประมาณสักสามสี่มิลโดยประมาณเนี้ยครับ
อาอันนี้คือตัวตัวเคสมันอะเนาะเคสแบตเตอรี่มันถูกเปล่า
ครับผมท้อง แต่ถ้าเป็นเคสรอบๆเนี่ยครับหนามากครับอ่าถ้าเป็นปีกรอบๆนี้คือเหมือนกับจะเป็นอลูมิเนียมหล่อชิ้นใหญ่เลยอะครับที่เป็นเคสรอบๆอะนะครับถือว่าแข็งแรงมากครับ
โอ้ โอ้โฮนี่ดูนี่น่าจะประมาณเซนกว่าเลยนะเนี่ยถ้าดูนะครับดูดู
ความหนารอบๆรวมๆแล้วเป็นสิบเซนเลยก็ว่าได้ครับ
โอ้โฮนั่นหมายความว่าโอกาส
หมายถึงปีกระยะปีกที่เข้าไปนะครับ
โอ้โฮโอกาสถ้าเราไปเฉี่ยวชนเนี่ยอย่างเคสเนี้ยเคสที่เขาเรียกว่าไปเจอเนี่ยอย่างที่เขาไปชนขอบเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยคือเขาโดนขอบถูกไหมเนี่ยเหมือนโดนขอบสันเองนิดเดียวเองอะ
เท่าที่ผมมองด้วยภาพคือไม่โดนแบตครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เอาเป็นว่ามองด้วยภาพแล้วกันนะครับแต่แต่ว่าต้องต้องให้ช่างประเมินอีกทีแต่ถ้าในสายตาผมผมว่าไม่กระทบกับการใช้งานนะครับกระทบด้านจิตใจมากกว่าครับตอนนี้
เออ อา
อารมณ์เหมือนผมเลย <chuckles> กระทบจิตใจเต็ม
กระทบด้านจิตใจ
ๆ เลย ครับ <chuckles>
อ๋อ นี่คือยิงกาวถูกวางในเคสแน่นมาก
ถ้าเป็นแบบนี้เรางัดเซลล์มาเนี่ย
อืม
โอเค เราอาจสมมุตินะครับ เซลล์ตรงกลางเสีย ผมต้องการเปิดเซลล์ตรงกลาง ผมต้องยอมทิ้งเซลล์นั้นก่อน ใช่ไหมครับ งัดจนเสียทะลุออกมาเลย แต่มันก็คงจะไม่ได้แค่เซลล์เดียวอะครับ
อืม
อาจจะต้องมีเสียหายรอบข้าง ใช่ไหมครับ คือทำเบา ๆ ไม่ได้อะครับสิ่งที่เสียไปก็คงจะเป็นแผงระบายความร้อนด้านบนนะครับ
ครับ
กว่าจะเอาคราบกาวออกหมด
อืม ดึงไอ้แผงระบายความร้อนออกมา ไอ้เนี่ยต้องเปลี่ยนยกชุดอยู่แล้ว ถูกเปล่า ทุกครั้งที่รื้อเซลล์
อันนี้แน่ ๆ อยู่แล้วครับครับ
อันที่สองเนี่ยคือเปลี่ยน ส แยกเซลล์ได้ไหม มีคนบอกว่า เฮ้ย แบตเตอรี่เวลาพังมันเปลี่ยนแยกเซลล์ได้ไหม คืออย่างถ้าเป็นแบตเตอรี่โมดูลเนี่ย อ่ะ โอเค มันเป็นก้อนๆ ก็เรื่องของเคสนะ เป็นว่าตอนนี้ปิดเคสแล้ว ถูกต้องไหม แล้วก็เจ้าของแฮปปี้ ยังไง ยังไงฝากเคสของช่างดำด้วยนะ ว่าเคสของช่างดำเนี่ย
<chuckles> พอแล้วมั้ง <chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวได้ไปคุยกันในศาลจนได้ <chuckles>
เอ้า อ่า ไปคุยกับ Rewe นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวลองไปคุยกันกับทาง dealer แล้วก็ Rewe ยังไงเดี๋ยวพี่จะลองประสานนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะสำหรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็อยากให้ใช้กันด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็มันยังเป็นเรื่องใหม่นะ มันยังมีอะไรที่เราจะต้องศึกษาและมั่นใจ เพราะยังไงผมว่าเรื่องของแบตเตอรี่มันอยู่ข้างล่าง ยังไงก็เลี่ยงได้ยากด้วยโครงสร้างของมัน เราจะเอาแต่หาวิธีการป้องกันหรือการลดความเสี่ยงลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยในอนาคตและเรื่องของประกันก็เดี๋ยวต้องลองดูนะ เห็นว่าประกันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบถูกไหม
อา
ก็ผมว่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะสำหรับวันนี้นะครับที่เรามาคุยกันใน ดราม่า EV นะฮะ ก็เป็นว่าถ้าเรามีเคสตรงไหนคุยแล้วเรื่องหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ ยังไงทางพวกเรานะฮะก็ทั้งผมแล้วก็ทางไฟซ่ามันนี่อาจจะมีทางค่ายรถนะฮะเราก็จะไปช่วยกันประสานเพื่อที่จะหาจุดลงตัวนะครับในการปัญหาในการใช้รถไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนนอุบัติเหตุอะไรก็ตามที่มันไม่เคลียร์และยังค้างคาใจนะครับในรายการ ดราม่า EV แห่งนี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะกว่า หกร้อย ชีวิตนะครับ หกร้อย กว่าชีวิตนะที่เข้ามาดูกันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนและขอบคุณน้องเติ้ลจากไพซ่ามันนี่อีกครั้งนะครับโอ้โห
ครับก็
เราต้องมาเจอกันอีกในเรื่องร้อนๆนะฮะอ่าน้องเติ้ลบอกว่าอ่า
ก็ถ้าเกิดว่าใคร มีใครมีปัญหาก็ add LINE เข้ามาที่ แอท ไพซ่ามันนี่ ได้นะครับ ก็ทักเข้ามาคุยเหมือนที่พี่เจ้าของรถเขาทักมาคุย
ครับ
มีอะไรจะช่วยได้ก็ช่วยครับ
อ่าได้เลยนะครับเพราะเคสนี้น้องเติ้ลก็เป็นคนประสานมาทางผมเช่นกันนะครับผมก็ไปช่วยไปทางประสานค่ายรถให้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับส่งทุกคนเข้านอนนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าต้องมาดูว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับมีไลฟ์แน่นอนถ้ามีประเด็นที่สำคัญขอบคุณทุกคนอีกครั้งบ๊ายบายทุกคนก็นอนนะครับ